ตั้งค่าหน้ากระดาษออกแบบป้ายกองโจรและวิธีเซฟไฟล์ส่งโรงพิมพ์ Photoshop นะครับ ป้ายกองโจรจะเป็นป้ายประมาณว่าส่งเสริมการขายเรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆ ถ้าในกรุงเทพก็ที่มันติดอยู่ตามเสาไฟนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็น ต่างจังหวัดก็จะเป็นป้ายรายทางที่มันเป็นป้าย ติดอยู่ตามข้างถนนนะครับ ป้ายก็ไม่ใหญ่มากขนาดของป้ายขนาดมาตรฐานก็อยู่ที่ 1.20 คูณ 2.40 เมตรนะครับ ถ้าตีเป็นเซนติเมตร 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนก็จะมี ความกว้างที่ 120 คูณ 240 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือป้ายกองโจรขนาดมาตรฐานนะครับ นี้เวลาตั้งค่าหน้ากระดาษเราตั้งกันยังไง เรามาที่คำว่าไฟล์ แล้วก็ New นะครับ ตรงนี้เซตค่าเป็นเซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ป้อนค่าเลยครับ ความกว้างเท่ากับ 120 นะครับ ความสูงก็เท่ากับ 240 Resolution เราจะใช้ 72 หรือ 100 ก็ได้นะครับ แต่พี่ใช้แค่ 72 เพราะว่าถ้าใช้ละเอียดมากๆเนี่ยนะครับ เครื่องมันจะไม่ไหวนะครับ เครื่องมันจะอืดจะหนืดนะครับ Color Mode เราต้องใช้ CMYK เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานพิมพ์นะครับ Background Content เอาเป็นขาวไปก่อน จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาจัดวางนะครับ ทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการให้มันอยู่ในหน้านะครับ อย่างสมมุติว่าพี่ยกตัวอย่างอันนี้พี่จัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้อง จัดการ ในการที่เราจะวางตัวหนังสือหรือรูปภาพที่ไม่ต้องการให้ถูกตัดถูกเจียนออกไป เราต้องวาง เข้ามาในขอบนี้ประมาณ 0.5 เซนหรือ 5 มิลนั่นแหละครับ ทุกด้านนะครับ เราต้องวางประมาณนั้นเพื่อกันการถูกตัดถูกเจียนออกไปนะครับ ประมาณ 5 มิลนะครับ จากขอบเนี่ยนะครับ จากขอบล่างเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดเอาดึงเส้นไกด์มาวางทั้ง 4 ด้านเพื่อกันความผิดพลาดในการวางนะครับ ทีนี้เรามาถึงวิธีการการเซฟไฟล์งานเพื่อที่จะส่งนะครับ พี่ขอแนะนำเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือไม่แนะนำให้ส่งไฟล์ เป็นไฟล์ต้นก็คือไฟล์ดิบนะครับ ไฟล์ PSD ไม่แนะนำนะครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะลืมเปลี่ยนฟอนต์หรืออะไรพวกนี้มันก็จะมีปัญหานะครับ พี่ขอแนะนำให้เซฟเป็นไฟล์ JPEG แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งก็เป็นไฟล์ PSD เรามาดูกันนะครับว่าการเซฟเป็นไฟล์ JPEG เซฟยังไงนะครับ เราก็มาที่คำว่าไฟล์ แล้วก็มาที่คำว่า Save As เนี่ยนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราก็มาเลือกนามสกุลนะครับ เป็น คำว่า JPEG แบบนี้นะครับ และตรงนี้พี่ขอลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้น เราก็ คลิกคำว่า Save ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่อยู่แบบมันอยู่แบบนี้นะครับ เรา เลื่อนมาให้สุดเลยเป็น maximum นะครับ เป็น maximum แล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกโอเค นะครับ นั้นเราก็ เข้าไปดูงานกันนะครับ นี่ฮะ ไฟล์ที่เรา save as มาเมื่อกี้นะครับ นี่คือการเซฟแบบ JPEG ทีนี้มาดูการเซฟไฟล์ PDF กันบ้างนะครับ เราก็มาที่คำว่าไฟล์ แล้วก็ Save As เนี่ยนะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็มาเลือกนะครับ มาเลือกเป็นนามสกุล Photoshop PDF เนี่ยนะครับ เลือกเสร็จแล้วเราก็จัดการเซฟเลยครับ มันก็จะแจ้งตรงนี้ เราก็คลิกคำว่าโอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเป็น High Quality Print นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่า Save PDF มันแจ้งอันนี้อีก เราก็ คลิก Yes ไปนะครับ จากนั้นก็รอเวลานะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับ Saving ตอนนี้ ได้ 99 แล้วนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ มันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองมาดูกันนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เซฟเป็นนามสกุล PDF นะครับ หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ ป้ายกองโจรที่เซฟเป็น นามสกุล PDF นะครับ อันนี้พี่จะ ย่อลงไปเพื่อได้เห็นภาพรวมของงานทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ